อ่า ก็สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาดู ทีวี เจ้า แอล อี ดี ซิงเกอร์นะครับ ซิงเกอร์ แอล อี ดี สามสองศูนย์ครับ อาการของมันก็คืออันดับแรกก็คือภาคจ่ายไฟเสีย ก็ทำการเปลี่ยนไอ้พวก ภาคจ่ายไฟไปนะ นี่ครับ ภาคจ่ายไฟตัวหนึ่ง แล้วแต่แล้วก็มี ตัวขับ แบ็คไลท์ตัวหนึ่งฮะ ก็ได้เปลี่ยนชุดนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ตัวขับแบ็คไลท์ ก็ปรากฏว่าไฟเข้า ภาพติดแต่ว่า อาการมีภาพซ้อนนะครับ ภาพจะออกซ้อนตัวหนังสือซ้อนกัน ภาพก็ไม่สวย ทีนี้ ก็เลย มาทำการซ่อม มาตัด ซี เค บี นะครับ ตัวนี้มันจะเขียนบอกว่า เอช ซี สอง เอช ซี หนึ่ง ก็ ตัดสองขั้ว นะฮะปรับกล้องก่อน เล็กนิดเดียวเองนะ เราตัดสองขั้วมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้กล้องมันจะ มันจะมองยากหน่อยนะฮะ เราก็ต้องมีกล้อง ใช้มีดโกนตัดนะครับ นะครับ ใช้มีดโกน ที่คมๆหน่อยก็ ใช้ ใช้กล้องขยายหน่อยนะครับตัดสองจุดนี่ อาการภาพซ้อนก็จะหายนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะครับ ว่าตัด เอช ซี สอง กับ เอช ซี หนึ่ง ว่าภาพมันจะดูได้ไหมนะ เดี๋ยวจะเปิดภาพให้ดูนะครับเดี๋ยวขอเวลาจัดที่ก่อน
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเคอ่าเอาละเอาละเอาละใจเย็นใจเย็นอันนั้น
ถูกไหมพี่มองผมก่อนผมก็มอง จะไม่ให้ผมมองเหรอพี่
ใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่ผมกำลังจะหาทางออกหา
ใช่ไหมอ่ะ
นะครับ
ข้อยุติตรงนี้อ่ะอาจารย์ใน
คืองี้เดี๋ยว
โอเคครับ
กฎหมายก่อนนะฟังกฎหมายก่อนนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อาจารย์ขอกฎหมายก่อนนะอันดับแรกก่อน
ก็เมื่อก่อนมันดูไม่ได้เลย
หนึ่ง เราก็คือต่างฝ่ายต่างสมัครีใจการที่จะทะเลาะวิวาทกัน
ตัวหนังสือมันจะม จะมี
ใช่ครับ
ในทางกฎหมายก็ถือว่าไม่เป็นผู้เสียหายทั้งสองฝ่าย
ซ้อนกันสามตัวเลย
ได้ครับ
แล้วก็ถ้ามีการดำเนินคดีก็ต้องคดีทั้งสองฝ่าย
ตอนนี้ปกติแล้ว นะครับ
ถูกพิมพ์ลายนิ้วมือประวัติเสียทั้งคู่อ่ะเออจะพูดมามาก่อน
อืมอืม อืม
ตอนนี้ที่รายการถกไม่เถียงที่พี่ทินเขามาดำเนินการเนี่ยอยากให้เราเนี่ยหนึ่งเราพูดคุยกันซิว่ามันตกลงกันได้ไหม
นะครับ ถ้ามีถ้าใครมีอาการ ภาพซ้อนก็ มาตรวจ
โอเคอาจารย์ก่อนที่เราจะไปต่อนะครับ
ครับ ครับ
มาตรวจ
น้องครับอันนี้หนาวหรือเปล่ามือเนี่ย
บางตัวก็
เออ
หนาว
หนาวป่ะ
ก็เขียนว่า
ใช่ไหม
ครับ
โอเคเห็นน้องล้วงในเสื้อ
ซีเคบี
ไม่ไม่มี
พี่
หนึ่งซี
ไม่มีอาวุธ
พี่
เคบี
อะไรนะ
หวั่นหวั่น
สอง ครับ
เออไม่มีพกอาวุธนะเข้าใจป่ะเออ
นิดนึงนะชัวร์นะอ่าโอเคโอเค
ครับ
โอเคโอเค
ไม่เอานะ เออ
อ่ะต่อต่อต่อ
เออ
ตัดช่วงนี้ก็จะ
โทษที
คือประการหนึ่งเนี่ยอาจารย์จะบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนจาก
หายนะครับตัดวงจรช่วงนี้ก็จะหาย
เดินสายเงี้ย
ครับ
เป็นเดินแบบที่โฆษณายังดีกว่าเลย
คลิปนี้ก็
อืม
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
พระเทพสามตาอย่างเงี้ยยังดีกว่าแต่ที่มันจะโกรธอาจจะหัวเราะก็ได้
อืม